พระสมเด็จวัดระฆัง ราคาจะแพงหรือราคาแรงๆนั้นต้องขึ้นอยู่กับสภาพความสวยความงามของพระเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นพระสมเด็จที่เขาเล่นตามพิมพ์ทรง และก็เนื้อหามวลสารนั้นแล้ว สิ่งอื่นใดพระองค์นั้นต้องเป็นพระสมเด็จแท้ แท้ทั้งเนื้อหาและแท้ทั้งพิมพ์ทรง นี่คือพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่พระประธาน วัดระฆังโฆสิตาราม พระสมเด็จที่มีเนื้อหาชัดเจนและสวยงามอย่างยิ่ง แต่ช่างน่าเสียดายอย่างยิ่ง เป็นพระที่มีการหักสามส่วนนะครับ เป็นพระสมเด็จที่ถ้าใครหลายๆ คนไม่เคยเล่นพระสมเด็จ ก็คงคิดว่าเป็นพระใหม่อย่างแน่นอน ผิวพรรณวรรณะของพระองค์นี้ออกโทนสีขาว นวลเนียนตาอย่างยิ่งถ้าได้ส่องกล้องลงไปนะครับ ที่มีความฉ่ำและคราบแป้งเต็มองค์พระ พระที่มีพุทธลักษณะที่อกใหญ่ล่ำและมีร่องแขนลึกชัดเจนอย่างยิ่ง พระที่มีมวลสารครบชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเม็ดดำเม็ดแดง และก็ผงวิเศษต่างๆ ที่บรรจุลงไปในพระสมเด็จองค์นี้ มีเม็ดแร่มวลสารศักดิ์สิทธิ์มากมายนะครับ ดูกันให้ดีๆนะครับ คือผิวพรรณวรรณะของพระสมเด็จอีกเนื้อโซนหนึ่งที่ชัดเจนและสวยงามอย่างยิ่งของพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่พระประธานองค์นี้ เมื่อใดที่เราได้จับกล้องส่องพระองค์นี้จะเห็นความนุ่มเนียนตาและมวลสารที่น่าหลงใหลและชวนให้เราส่องได้ทั้งวันครับสำหรับพระแบบนี้ครับ น่าเสียดายอย่างยิ่งถ้าไม่หักสามส่วนแบบนี้ ราคาต้องมีแปดหลักขึ้นไปอย่างแน่นอนครับจะเป็นพระสมเด็จที่หักสามส่วน เคยมีคนมาเปิดราคา เสนอราคาให้ 400,000 ในตอนนั้นนะครับ หลายปีมาแล้วแต่ไม่ได้ปล่อยไปนะครับ ไว้เป็นองค์ครูเพื่อศึกษาเนื้อหาพระสมเด็จของวัดระฆังที่มีโซนเนื้อหาแบบนี้นะครับ สภาพแบบนี้จะคิดว่าเป็นพระใหม่นะครับ นี่คือพระที่ทันสมเด็จโต ท่านได้สร้างและปลุกเสกเอาไว้โทนเนื้อขาวนวลและเนียนตาฉ่ำตาอย่างยิ่ง และมีผิวพรรณวรรณะออกก้านมะลิเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นพระที่เนื้อหาวรรณะผิวพรรณที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับ พระที่มีเนื้อหาโซนนี้นะครับดูกันให้ดีๆนะครับ นี่คือความฉ่ำความนุ่ม ความเนียนตาของพระสมเด็จองค์นี้ ก็จะเป็นคราบแป้งและมวลสารที่ติดตามตัวของพระองค์นี้มานะครับ เป็นพระที่มีเนื้อหาชัดเจนอีกองค์หนึ่งสำหรับพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆัง ที่ผมเอามาให้ทุกท่านได้ดูและศึกษาร่วมกับผมจุน พันล้านนะครับ ดูกันให้ดีๆนะครับ แบบนี้อาจอยู่ในมือของคุณ FC หลายๆ ท่านอาจจะมีพระเนื้อหา โซนนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็จดจำกันให้ดีๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคราบแป้ง มวลสารและนะของพระสมเด็จที่สร้างขึ้นในยุคของสมเด็จโตพรหมรังสีอีกเนื้อพิมพ์ทรงหนึ่งนะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่กรอบกระจก มีซุ้มเส้นที่ใหญ่และชัดเจน เราเอาพระองค์นี้ไปซ่อมก็จะอยู่ในราว 25,000 ถึง 35,000 ซึ่งตอนแรกก็คิดว่าจะเอาไปซ่อมนะครับ ราคาที่ต้องมีในการซ่อมพระสมเด็จแต่ละครั้งนะครับ ท่านที่ดูแล้วมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับพระที่หักสามส่วนแบบพระองค์นี้ เรามาดูเนื้อหาของพระสมเด็จวัดระฆังที่สวยๆสมบูรณ์และมีเนื้อหาแบบนี้ สมเด็จพิมพ์ใหญ่แบบนี้ ที่เป็นกระแสดราม่าองค์ละ 25 ล้านบาท มีเนื้อหาเป็นแบบนี้กันครับ ทรงกรอบกระจก และก็เป็นพิมพ์ใหญ่ของหลวงวิจารณ์เจียรนัยที่มีการเล่นหากัน คือพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆัง เนื้อขาวโซนแบบนี้มีแต่ว่ามีน้อยนะครับ